ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เปิดคลิปทหารแนวหน้าเล่านาที F-16 หย่อนไข่ภูมะเขือสุดขนลุกเขมรนับหมื่นวิ่งหนีกระโดดหน้าผา เดือดจัดๆค่ะ เปิดเบื้องหลังสมรภูมิภูมะเขือร้อนระอุ F-16 หย่อนไข่ ทหารเขมรวิ่งหนีกระโดดหน้าผานับหมื่นนาย ค่ะพูดถึงการปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชานะคะเมื่อช่วงวันที่ 24 กรกฎาคม 68 ที่ผ่านมาที่ทางด้านของทหารกัมพูชาเปิดฉากยิง RPG เข้ามาใส่ฝั่งประเทศไทย แล้วก็เกิดการปะทะกันต่อเนื่องถึง 5 วัน ซึ่งเกิดความสูญเสียเป็นจำนวนมากให้กับทางฝั่งของกัมพูชา แม้ว่ารัฐบาลกัมพูชาจะเปิดเผยค่ะว่ามีผู้เสียชีวิตเพียงแค่ 5 คน และสูญหายอีก 5,000 คน ก็ล้วนเป็นเรื่องโกหกนะคะเพราะว่าตัวเลขจริงเท่าที่สืบทราบมารวมทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้สูญหายเนี่ยน่าจะนับหมื่นรายค่ะและในการปะทะกันนั้นสมรภูมิที่หลายๆคนพากันพูดถึงก็คงจะหนีไม่พ้นการปะทะกันที่ปราสาทตาควายในช่วง 10 นาทีสุดท้ายที่ห้ามหันกันอย่างดุเดือดเพื่อเข้าชิงตัวปราสาทแต่อีกสมรภูมิหนึ่งค่ะที่ก็ไม่ได้ถูกพูดถึงในช่วงท้ายการปะทะมากนะเพราะว่าเป็นสมรภูมิที่จบเร็วที่สุดยึดพื้นที่เบ็ดเสร็จแบบ 100% ได้ตั้งแต่ 3 วันแรกคงจะหนีไม่พ้นฐานภูมะเขือค่ะหลายๆท่านน่าจะได้ติดตามทราบข่าวนะคะว่าเราใช้ F-16 รวมถึงโดรนทิ้งระเบิดเข้าไปทำลายทั้งฐานหลักแล้วก็คลังเก็บอาวุธบนพื้นที่ดังกล่าวแต่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าระหว่างที่ทิ้งระเบิดอยู่นั้นนะคะเกิดอะไรขึ้นบ้างล่าสุดก็มีนายทหารท่านหนึ่งค่ะถ่ายคลิปเล่านาที F-16 ทิ้งไข่บนภูมะเขือนะคะเรียกได้ว่าขนลุกมากๆค่ะเพราะว่าทหารเขมรนับหมื่นที่อยู่บนนั้นเนี่ยต่างก็พากันวิ่งหนีค่ะแล้วจำนวนมากยอมกระโดดลงจากหน้าผาค่ะซึ่งนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หาศพไม่เจอนะคะแล้วก็สูญหายอีกเป็นจำนวนมากเราลองไปดูคลิปกันดีกว่าค่ะ
ที่เลยที่เขาโบกภูมะเขือนะครับ ที่เขาโบกภูมะเขือเขาบอกว่าขึ้นไปเป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นนะครับ แล้วทีเนี้ยเมื่อเวลาเครื่องบินเราบอมลงไปครับบอมลงไป มันมีทหารชุดหนึ่งเขาบอกว่า โดดนะครับ โดดนะครับ โดดหน้าผาครับ หนีระเบิดครับ ซึ่งมันก็สืบเนื่องจากทางกัมพูชานะครับเขาหาศพไม่เจอกันตอนนี้ซึ่งเขาบอกว่าน่าจะเป็นพันเลยนะครับ ซึ่งที่เขาเห็นหลักพันนะครับ ตอนนั้นหลักพันนะครับ หลักพันที่ตกเหวไป ซึ่งจะหาศพไม่เจอเขาบอกโอ้โห ที่มันเหม็นขึ้นมาน่าจะเป็นเรื่องจริงนะตอนนี้นะครับ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ